สวัสดี Socialcam นี่เนาะคลิปนี้ก็ฝากถึงพวกที่ว่าลักเหนียวไก่ ก็คือแบบว่าเรื่องมีแบบว่า คือว่ากูซื้อเหนียวไก่หน้าสี่แยกใช่ไหมเหนียวไก่นั่นกูซื้อสามสิบเออ กูเดินเข้าเซเว่นกูเอาไปตั้งหน้าตะกร้ารถใช่ไหมล่ะ ถึงกูเดินเข้าในเซเว่นเดินเข้าแป๊บเดียวนี่กูไปออนไลน์ใช่ไหมถึงพอกูมาดูอีกที่แม่เหนียวไก่หายมึงว่าขี้ลักมึงว่าคนลักหรือว่าหมาคาบหรือแมวกิน มึงคิดดูเอาเองไงแม่มันไม่มีปัญญาซื้อเหนียวไก่เหรอสามสิบบาทนี่ยังไม่มีปัญญายังมาลักของคนอื่นเจ็ดแม่กูเจ็บใจหนักนี่จริงกูไม่รู้จะอธิบายยังไงจริง ก็ฝากบอกคนที่ว่ารักเหนียวไก่ด้วยนะว่าเจ็ดแม่อย่าให้กูรู้นะว่ามึงรักเหยียดแม่กูกูเอาเหนียวไก่ยัดปากมึงแน่มึงจำเอาไว้เหยียดแม่จริงเหยียดแม่กูเครียดหนักนี่จริงเหนียวไก่หายเหยียดแม่แล้วกูตั้งใจอุตส่าห์ซื้อมากินนั่งบายบายใจที่บ้านนี่เหยียดแม่กลับถูกลักคิดดูเหนียวไก่มันยังรัก คุณคิดดูเอาเองนะจริงไอ้ห่าจริงเครียดเลยนี่จริงซื้อตั้งสองชิ้นอยู่บ้านแล้วบ้านนี้นั่งกินลอยบายใจไปแล้วเลยเจ็บแม่ขอให้ไก่ติดคอตายเจ็บแม่เคยกินเจ็บแม่จริงกูซิมหนักจริงเหนียวไก่ยังรักคิดดูร้านก็ยังไม่ยอมไปซื้อยอมมาลักเหนียวไก่กูเจ็บแม่อุบาทคนเออไปแล้วเนาะฝันดีทุกคนไม่เป็นไรตังกูเยอะกูซื้อใหม่ได้กูซื้อมาแล้วไม่ต้องห่วงเจ็บแม่ถ้าวันหลังถ้าไม่มีปัญญาถ้าอีกกินจริงๆบอกกูนี่กูซื้อให้แม่นี่มาลักของกูเจ็บใจนะแม่เบี้ยกูยังนี่ในกระเป๋านี่เป็นปึกแม่จริงไม่อยากอีโม้ไปเนาะบ๊ายบายฝันดี